จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
สหกรณ์ครับ
ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ และก็รางวัลชนะเลิศประเภทมันสำปะหลังหัวใหญ่ปีนี้ครับ ได้แก่นายเทียนชัยพรหมลายครับบ้านเลขที่ 84 หมู่ 2 ตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
มันสำปะหลังหัวใหญ่ <laughs> มอบรางวัลมันสำปะหลังหัวใหญ่
ได้รับรางวัลเงินสด 5,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
เงินสด 1,000 บาท กระทรวงเกษตรก็เกี่ยวกับเรื่องเกษตร
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน ครับ1 2 3ข้างบนนะครับจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าปีหน้าเราไปขึ้นข้างบนนะครับนะ ปีนี้อยู่ข้างล่าง ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเวทีไม่พอ ขยับนิดนึงนะครับนะโอเคครับ ทั้งหมด7รางวัลนะครับ ครับผมนะ อันนี้เป็นผู้ประกวดมันสำปะหลังหัวใหญ่นะครับในปีนี้นะครับ ถือขอเกียรติบัตรถือระดับหน้าอกครับครับผมครับ สำหรับโลกครับสำหรับรางวัลต่อไปนะครับนะเป็นการประกวดอ้อยโรงงานนะครับนะซึ่งการประกวดนะครับ อ้อยโรงงานเราส่งที่ทั้งหมดประมาณ 30 กว่าตัวอย่างนะครับในปีนี้นะครับซึ่งความหวานความยาวความสมบูรณ์นะครับนะในการประกวดครับ
นางเอกประจำช่องยิ้มหน่อยจ้า
สำหรับรางวัลชมเชยนะครับ เริ่มจากนางพรทิพย์ชัยธรรมครับ131 หมู่ 2 ตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับได้รับเงินรางวัล500 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ เป็นอ้อยจากหัวตะพานนะครับนะ ครับ ชมเชยอันดับ 2นะครับ นางอภิญญาแสงใสครับ บ้านเลขที่ 218 หมู่ที่ 5 ตำบลพระเหลาอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญครับได้รับเงินรางวัล500 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ ชมเชย อันดับ 3ครับได้แก่นางสาวดวงจันทร์สมแก้วบ้านเลขที่ 59/1 หมู่ 6 ตำบลแมดอำเภอน่านจังหวัดอำนาจเจริญครับได้รับเงินรางวัล500 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ ชมเชยอันดับ 4ครับ นายอุบลศักดิ์ ไตรราคานะครับบ้านเลขที่ 55 หมู่
ฝั่งนู้นเวที เดินไปดูเวทีก่อนไหมค่อยกลับ
5 ตำบลหนองพวนอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับได้รับรางวัลเงินสด500
หรือจะกลับ
บาทและเกียรติ
โอเคไป
ยังไม่ถึงนู่นเลย
บัตรครับ
ไป
ครับ รางวัลต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2นะครับได้แก่นาย จักรสุรธรรมนะครับบ้านเลขที่ 54 หมู่ 3 ตำบลหนองไทรอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
มีอะไรมั่งแม่
ไปครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ
<laughs>
ได้แก่นายสมพล
อันนี้ซุ้มของอำเภอปทุมราชวงศา1 ใน 6 อำเภอของจังหวัดอำนาจเจริญครับจังหวัดอำนาจเจริญมีอยู่6 อำเภอครับ นี่ซุ้มของอำเภอปทุมราชวงศา อันนี้ก็เป็นเวที ประเพณีฮีต12และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเขาจะไม่ใช้คำว่า งานกาชาดเหมือนแต่ก่อนนะจะไม่มีคำว่ากาชาดนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีคำว่ากาชาดด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือแต่ว่า งานประเพณีฮีต12และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 นะครับ แต่ก่อนนี้ก็จะมีคำว่ากาชาดอยู่ด้วยทุกวันนี้ก็จะไม่มีคำว่ากาชาดนะครับ นี่ก็คนนั่ง รอชมการแสดงทางเวทีนะครับ ก็จะมาเชียร์ นักร้องหรือว่าเชียร์การแสดงทีมของตัวเองแหละครับที่จะขึ้นแสดงนะครับ
ใหญ่ผู้คนจิตใจงาม ล้นแยกออกจากเมืองอุบล มีพระมงคลมิ่งเมืองงามเด่น เล่าขานสานต่อขอพรกราบไหว้สดใสร่มเย็นสืบทอดลูกหลานไม่เคยเว้น